ครับผมนี่ก็จะเป็นดีแม็กปีสองพันหกครับผมปีสองพันหก หน่วยที่ว่าแอร์บ่เย็นครับ อ่าเดี๋ยวกินนอนทั่วกับ สีล่าง สีล่างแผงแอร์คอยร้อนครับที่อยู่แถบนี้แหละครับผมที่อยู่แถบนี้ให้เบิ่งครับ ดีแม็กก็ จะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนตรงหน้าแล้วมันจะมีจะมีกิบครับผม จะมีกิบตัวนี้ ที่ที่ยึดตัวนี้มีหนึ่งครับ มีสองมีสามสี่ตัวครับผม มีสี่ตัวแล้วมันก็จะมีน็อต มีน็อตเนี่ยครับอยู่นี่ที่ยึดอีกตัวหนึ่งครับผม เอ่อแล้วถอดก็ถอดถอดจิ๊บเนี่ยครับถอดจิ๊บนี่ออกครับผม ถอดจิ๊บนี่ออกก่อน นี่ครับผม ที่มันจะยืดอยู่นี่ครับผมนี่ครับ อ่ะตามมือเลยเลยครับผม ครับ มันจะเป็นกิ๊บอยู่นี่ครับผม กิ๊บอยู่นี่ก็ปลดก่อนเลยครับ แล้วก็อยู่นี่ตัวหนึ่งครับ จะเป็นกิ๊บสอดด้วย แต่ขั้นแรกก็นี่ครับ ถอดน็อตออกก่อนเลยครับผม มันจะมีน็อตยึดน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับจะมีน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่ง ครับ ถอดถอดออกได้เลยครับ แกเอาไขควงนี่ครับ ไขควงปลด จะออกได้เลยครับผม นี่ครับ บูทก็เริ่มพังแล้วครับผมบูทก็เริ่มเปื่อยแล้ว บูทที่ห้องนี่ก็ เริ่มจะเปื่อย ก็มันก็ถึงคราวตรงที่ต้องต้องต้องเปลี่ยนนะครับผม ค่อยๆครับต้องใจเย็นๆครับระบบแอร์ระบบแอร์นี่ก็ ต้องค่อยๆเฮ็ดไปครับผม ใจร้อนบ่ค่อยได้ครับ ครับนี่แหละครับลักษณะลักษณะ มันจะเป็นแผงจังซี่ครับเมื่อถอดออกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์ก่อนครับ ฮัลโหลครับผม ตัวนี้คือ คือแผงคอยล์ร้อนของแอร์ครับผมอ่านี่นี่มันเรามันจะเป็นสองสั้นอยู่ครับ สองสั้นตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็น ตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำครับผมแผงหม้อน้ำจะอยู่ด้านในครับ แผงหม้อน้ำอยู่ด้านใน นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นแผงแผงคอยล์ร้อนครับก็จะผ่านมาตัวที่บึง น้ำยาแล้วก็นี่ครับ แลน แลนเข้าไปหาคอยล์เย็นที่อยู่ในห้องโดยสารครับผม ตัวนี้ก็สายออกมาจาก คอยล์เย็นครับ เพื่อที่จะเข้ามา เข้ามา คอมเพรสเซอร์ครับคอมเพรสเซอร์กระดูดเข้ามาหาแผงร้อนนี่ครับ เอาเดี๋ยวคลิปนั้น จะเฮ็ดอีกคลิปนึงให้เบิ่งครับคลิปนี้จะเฮ็ด คลิปล้างครับผมล้าง ล้างล้างแผงคอยล์ คอยล์ร้อนแอร์ของรถยนต์ให้เบิ่งครับผมอ่ะติดตามกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับผม ก็ก่อนที่จะเอาน้ำยาฉีดล้างหรือว่าทำความสะอาด แผงคอยล์ร้อนนั่นก็ใส่น้ำเปล่านี่ครับผม ฉีดจังซี่แหล้วครับเนี่ยฉีดล้างๆทำความสะอาดมันให้แผงมันเปียกครับสักน้อยหนึ่งครับผม แล้วก็ค่อยเอาน้ำยาล้าง แผงแอร์หรือว่าคอยล์ร้อนนี่ฉีดค่อยๆฉีดตามวิธีวิถันเข้าไปครับพอฉีดเข้าไปแล้วมันก็จะทำความสะอาด ทำความกัดคราบสกปรกมันจะดันออกมาครับผมแล้วก็ค่อยเอาน้ำเปล่าฉีดอีกทีหนึ่งครับผมเอาติดตามไปเรื่อยครับผม ครับหลังจากที่ว่าเอาน้ำเปล่า ที่ ทำความสะอาดหรือว่าล้าง รอบนอกแผงให้แผง คอยล์ร้อนมันเปียกแล้วครับก็เอาน้ำยาฉีดเลยครับเนี่ยฉีดจังซี่แหละครับค่อยๆฉีดเข้าทุกซอกทุกมุมเขาครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด ให้มันทั่วถึงทำ มันจะกัดขจัดคราบสกปรก คราบสกปรกที่มันอยู่ตามแผง คอยล์ร้อนนะครับผม แต่เดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่งครับอีกสักพักใหญ่ๆนะมันจะเป็นฟองออกมาเลยครับผม เดี๋ยวครับผมพี่น้องครับ พอผ่านไปฉีดแล้วก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งครับน้ำยามันก็จะกัดสิ่งสกปรกครับผมมันอันนี้เริ่ม เริ่มกัดเริ่มนั่นแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับความสกปรกโอ้โหคุณนะ นี่ครับผม ความสกปรก ดำ ออกดำคักเลยครับผม เนี่ยครับเบิ้งไกลๆเลยครับผมซูมให้เบิ้งไกลๆเลย นี่ครับผม เริ่มออกมาแล้วครับความสกปรกครับผม นี่ต้องรอตรงนี้ครับผม นี่ยิ่งชัดๆเลยครับว่ามันสกปรกขนาดไหนครับ แผงคอยล์ร้อนของแอร์ตัวแอร์รถยนต์ตัวที่ตัวใส่อยู่ทุกมือนี่ครับผมเราเบิ้งกันจะเป็นยังไงครับผมนี่ครับ นี่กำลังกัดเลยครับผม เดี๋ยว คลิปคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฮ็ด อัดน้ำยาครับผม อัดน้ำยาแอร์ให้เบิ่งอีกครับนั่นคือจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับผม ย่านคลิปมันยาวโพดย่านพี่น้องอดใจรอเบิ่งบ่ไหวครับผมย่านกดปิดก่อน ก็เฮ็ดพยายามจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอันไหนที่มันเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องครับผม ก็พยายามครับผมก็พยายามจะ เฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับผม ก็พยายามที่จะเฮ็ดให้เบิ่งครับ บ่จะได้เข้าร้านถ้าเข้าร้านแล้วมันเปลืองตังค์เยอะ ล้างแอร์ที่นึงก็หลายพันครับ สามสี่พัน อันใดที่เฮ็ดได้ก็ เฮ็ดไปก่อนครับผม ถ้าแอร์บ่เย็นแอร์รถยนต์บ่เย็นครับผมลองเฮ็ดตาม กินนอนออนทัวร์เบิ่งครับ แล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ก็บ่ได้ยากมากมายครับผม ก็ประหยัดต้นทุนประหยัด เงินต่างๆได้อีกเยอะอยู่ครับ เขาล้างแอร์ที่นี่ก็ สามพัน สี่พัน ตัวเฮ็ดล้างเองยังเองก็บ่ปานใดครับผม ก็ยังก็ยังทุนเงินได้หลายเติบ ครับอ่าตอนนี้กำลังเริ่มกัดแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ครับนี่กัดกัดกัดนี่ก็กัด เริ่มจะกัดความ สกปรกนี่กัดออกมาแล้วครับก็ เดี๋ยวรอเบิ้งต่อไปครับผมรอเบิ้งตอนล่างให้เบิ้งครับตอนนี้ก็ ในกัดเยอะพอสมควรอยู่ครับตอนนี้
ไม่ต้องสนใจใครกินเลย วงบอกเจ้าจะเข้าไปวงกับเขาหนาเจ้าต้องมานั่งต้นปางนะท่านว่าขาเลยเดี๋ยวกูแบกขาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เอาลูกไปด้วยอ่ะ ไม่เอาลูกไปด้วย